คณะสงฆ์นำสาธุชนที่ร่วมพิธีกรรมออนไลน์ปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งนำประกอบพิธีจุดชวานบุญบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยท่านประธานสงฆ์ได้ทำหน้าที่จุดแทนคณะประธานและสาธุชน ซึ่งได้ส่งแรงใจนะคะมาร่วมพิธีผ่านทางออนไลน์ค่ะ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าทุกสิ่ง โดยมีกัลยาณมิตรทองยศ กัลยาณมิตรวาสนา คำวงศา กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรสก็อต วิทเกอร์ กัลยาณมิตรจอมศรี หลวงประเสริฐ กัลยาณมิตรบุปผา พรมณี กัลยาณมิตรมาริซ่า และกัลยาณมิตรเอมม่า บุญยวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญสุขพิมาน พิธีกล่าวคำถวายกองบุญซูม พิธีกล่าว คำถวายกองบุญอุปกรณ์การแพทย์ และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญคิลานเภสัชนะคะ พร้อมกันนี้ผู้แทนท่านประธานก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ และเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรบุปผาพรมณี กัลยาณมิตรมาริซ่า กัลยาณมิตรเอมม่าบุญยวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีกัลยาณมิตรแอด กัลยาณมิตรแสงจันทร์จารุสภา เป็นประธานค่ะ จากนั้นผู้แทนคณะประธานได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ โดยคณะประธานและผู้มีบุญที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็ได้ส่งใจมาร่วมถวายผ่านระบบออนไลน์ ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับคณะกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สาธุค่ะ